สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นำเสนอนึ่งกบ เมนูนึ่งกบนะคะ อาหารมื้อเย็น พอดีอาหารอีสานเขามาขายเนาะค่ะมื้อนี้วันพฤหัสเนาะ ขออนุญาตนะคะ ใครที่ไม่ทานกบเนาะ แต่นี้ของชอบเลยทานกบ เป็นอาหารอีสานเนาะ แล้วก็เรามาปรุงกันเลย วันนี้จะนึ่งแบบไม่ได้ใส่ซึ้งเนาะ ใส่หวดเนาะหวดสำหรับนึ่ง เดี๋ยวเอาเครื่องใส่ก่อน มันไม่มีตองเนาะ ตองใช้ตอง อันนี้ตองไม่มี เดี๋ยวปรุงเครื่องเสร็จว่าจะใส่นี่ ก็ไม่มีตองรอง อันนี้พริกกับตะไคร้เนาะตำใส่ ถ้าเป็นที่บ้านจะเอาตองห่อทีละตัวแล้วก็ใส่ใน หวด ก็นี่แมงลัก ใส่ไปเลยให้หมด เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ใส่ทีหลังข้างบน ถั่วเหลือจากกินขนมจีน นี่เห็ดนางฟ้าใส่ไปเลย สงสัยจะไม่ได้เอานั่นรองแล้วมั้งเยอะ ใส่ปลาร้า เกลือเราตำใส่กับพริกแล้วเนาะ พอไหม ลองชิม <coughs> ผงนัวเด้อ เอาน้ำปลาก่อน เกลือใส่ไปแล้ว น้ำปลา2 ช้อน จะโอเค มีรส ใส่ไปเลย <laughs> ผงนัว น่าจะอร่อยละ แล้วก็คน เดี๋ยวหนึ่งไปเดี๋ยวก็ยุบนะจ๊ะ เดี๋ยวก็ยุบ เบิ่งมันคือหลายนะจ๊ะเดี๋ยวก็ยุบ ขออนุญาตนะคะ ใครที่ไม่ทานกบ นึ่งเป็นตัวเด้อ คนอีสานจะทำแบบนี้ นึ่งเป็นตัวตัวอุ้ยหอม หอมใบแมงลัก ชอบนะชอบทานกบ กบอร่อย กบมันจะอร่อยในตัวเนื้อจะอร่อย พอแล้วเนาะ น่าจะใส่ชามได้ เดี๋ยวอันนี้ผักกระหล่ำไว้ใส่ข้างบน วางข้างบน อุ้ยหอมมาก ถ้าเป็นมีไข่มดแดงก็ชอบไข่มดแดงก็ชอบเนาะ ไข่มดแดงก็ชอบ อาหารอีสานชอบไข่มดแดงกบ ปลาก็จะเป็นปลาดุก ปลาดุกเนื้ออร่อย ปลาหลดเนี่ย ปลาหลดปลาดุกชอบ อุ้ยหอมมาก น่าจะพอดีอ่ะ น่าได้ เดี๋ยวเอากบลงข้างล่าง เผื่อกบไม่สุก ลองดูนะคะว่ามันจะสุกไหม <laughs> เพราะว่าน้ำเดี๋ยวน้ำไหล เดี๋ยวน้ำนัวมันจะออกถ้าไม่ใส่แบบนี้ น้ำนัวอยู่ข้างล่างถ้าเราไม่ใส่มันก็จะไหลออกหมด นี่หวด มันจะได้ไหมเนี่ยอู้ได้อยู่อู้ร้อนมาก ร้อน นี่วางข้างบน แล้วก็เอาฝาหม้อมาปิดนะ จะสุกให้ไหมเนาะ ฝาหม้อมาปิด ปิดนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูตอนสุกนะคะเพื่อน สุกแล้วจ้ามาดูกันว่าจะเป็นยังไง <laughs> ไม่มีตอง นี่ น้ำเต็มถ้วยเลย จับไม่ได้ดิร้อน นี่ นี่ มาจ้า กินด้วยกัน ขอประทานอภัยคนที่ไม่กินกบด้วยนะคะ มาจ้า แซ่บๆ นำกัน กินข้าวแลงนำกันจ้า ขอบคุณนะคะเพื่อนที่รับชม ฝากกดเลิฟ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ ไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่เนาะ